โอเคครับ ก็อันนี้ก็จะมา อธิบายนะครับในเรื่องของ การเทรดนะครับ เบื่อไหมครับที่เวลาเราเทรดทุกครั้งเนี่ยแล้วก็ผิดทางอยู่ตลอดเวลานะครับ เครียดโดนลากนะครับ เพราะว่าเราใช้ robot ที่มันซื้อขายด้านเดียวนะครับ ผมให้ดู robot ตัวนี้นะครับ ก็ดูจากภาพก็คือเห็นไหมครับ มันซื้อนะครับดัก2ด้าน เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยจะดักบนล่างนะครับ เดี๋ยวก็เคลียร์นะครับ กราฟวิ่งลงก็เคลียร์ออเดอร์ได้นะครับ กราฟวิ่งขึ้นก็ขึ้นไป take ข้างบน นะครับ เนี่ยผมก็ใช้แค่นะครับแค่2จุดนะครับ สลับด้านนะครับ โดยค่อยๆเพิ่มหลอตเข้าไปนะครับ แต่ว่า จะเห็นว่าการติดลบไม่ได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่พอเคลียร์ได้ปุ๊บก็เริ่มใหม่นะครับ วิ่งไปนะครับ sideway ก็รอนานหน่อย แต่ว่า คืออย่างเงี้ยครับ เราจะเล่นแล้วเราจะไม่เครียดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ขึ้นไปด้านบน take เสร็จปุ๊บก็เริ่มใหม่ เห็นไหมครับ แก้ปัญหาการเทรดผิดด้านนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเรา ค่อยๆเล่นไปนะครับ ก็ปล่อย robot ตัวนี้ไป อันนี้ก็คือ robot ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตั้งค่าได้เป็นรูปแบบนึงนะครับ ที่สามารถแบบ จะออกแบบไหนก็ได้นะครับ มันสามารถ เปลี่ยนระบบการทำงานได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเค ตอนนี้เราเทรดค่าเงินยูโร US นะครับ ก็ ไปกับแค่2ไม้2จุดนะครับ แต่ว่าหลอดก็จะค่อยๆเพิ่มไปนะครับ แต่เวลาหลอดเพิ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จุด take profit ก็จะขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีระบบอีกอันหนึ่งก็คือเป็นระบบชิ่งหนีนะครับ ในเมื่อถ้ามันเข้ามาที่จุดที่ซ้ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราสามารถตั้งได้ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า มันซ้ำหลายรอบแล้วเนี่ย คือเยอะเกินไป เราอาจจะเอาแบบคือระบบมันจะแจ้งเลยว่าแบบคือเราต้องการแค่เหรียญเดียวแล้วก็เพ่นเลยแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ระบบตัวนี้ก็ช่วยให้เราติดลบน้อยนะครับ แล้วก็เคลียร์ออเดอร์ได้ไว นะครับ ก็เล่นแบบนี้ไป ระบบก็ง่ายมากครับ robot ก็นะครับวางแค่2จุดนะครับ ออกไปทางไหนก็ take ไปเรื่อยๆนะครับ